สวัสดีครับแฟนคลับ TopRank วันนี้เรามาติดตามเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดในประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งมีลาวาไหลออกทั้งสองด้าน จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาติดตามกันเลยครับ โดยภูเขาไฟฟากราดาวฟยาบนคาบสมุทรเรคยาเนส ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไอซ์แลนด์ ซึ่งมีลาวาปะทุออกมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 มีนาคม ซึ่งสำนักงานอุตุนิยมวิทยาไอซ์แลนด์ได้บ่งชี้ว่าลาวาที่ไหลออกมาทั้งสองด้าน ดูเล็กลงและเชื่อว่าไม่สามารถจะทำอันตรายต่อเมืองได้โดยรอบ โดยสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานการระเบิดของภูเขาไฟฟากราดาวฟยาฟบนคาบสมุทรเรคยาเนส ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไอซ์แลนด์ โดยลาวานั้นได้ทะลุขึ้นมาบนพื้นผิวของเปลือกโลก ไหลเป็นทางยาวสองด้านไกลหลายร้อยเมตร และยังมีน้ำพุลาวาขนาดย่อม ส่งผลทำให้ท้องฟ้าไอซ์แลนด์กลายเป็นสีแดงฉาน และนอกจากนี้ชาวไอซ์แลนด์ต่างเฝ้าเตรียมตัวเพื่อรับกับการระเบิดครั้งแรกในรอบ 800 ปีของฟากราดาวฟยาวไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้า เกิดขึ้นหลังไอซ์แลนด์ได้เป็นประจักษ์พยานกับการเกิดแผ่นดินไหวถี่ยิบไม่ต่ำกว่า 5,000 ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการปะทุมีรายงานการเกิดแผ่นดินไหวระดับ 3.1 ริกเตอร์ ซึ่งเกิดห่างจากภูเขาไฟประมาณ 1.2 กิโลเมตร โดยสำนักข่าวได้แจ้งว่าภูเขาไฟฟากราดาวฟยาบไม่ได้พ่นเถ้าถ่านลาวาออกมามากนัก จึงไม่คาดว่าจะเกิดความติดขัดครั้งใหญ่ ส่วนทางด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาไอซ์แลนด์ได้แถลงผ่านทางทวิตเตอร์ถึงความคืบหน้าล่าสุดของเหตุภูเขาไฟระเบิด ว่าการปะทุในชั้นนี้ถูกมองว่าเป็นขนาดเล็ก โดยมีการประมาณไปถึงลาวาแดงที่พ่นออกมา ซึ่งเป็นระยะทางไกลประมาณ 500 เมตร และมีหมอกควันสีส้ม ซึ่งมองเห็นได้จากระยะไกลที่ระดับเมฆต่ำเหนือคาบสมุทรครับ และขณะเดียวกันทางแผนกจัดการฉุกเฉินไอซ์แลนด์ไม่ได้ออกคำสั่งอพยพ เป็นเพราะว่าภูเขาไฟฟากราดาวฟยาบตั้งอยู่ในพื้นที่หุบเขาที่ห่างไกล ซึ่งในช่วงแรกทางแผนกได้ร้องขอให้ประชาชนที่คาดว่าอาจจะได้รับผลกระทบให้ปิดหน้าต่างและอาศัยอยู่แต่ในที่พัก เนื่องมาจากความวิตกทางมลภาวะของภูเขาไฟระเบิดนั่นเอง โดยทางทวิตเตอร์ของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาได้ระบุเพิ่มเติมว่าดูเหมือนการเคลื่อนไหวของการระเบิดจะลดลงอีกด้วย ทางด้านนายกรัฐมนตรีของไอซ์แลนด์ ได้แสดงความเห็นว่าการระเบิดของภูเขาไฟนั้นไม่รุนแรงเป็นภัยคุกคามต่อเมืองใดๆ แต่เจ้าหน้าที่ขอให้จับตาต่อไปอย่างใกล้ชิด ซึ่งกรุงเรคยาวิกห่างออกไปประมาณ 30 กิโลเมตร โดยเขาชี้ว่าณเวลานี้ไม่ถูกพิจารณาว่าเป็นภัยคุกคาม และได้กล่าวเสริมว่าขอให้ทุกคนออกมาจากพื้นที่ทันที และขอให้ทุกคนปลอดภัย โดยทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กล่าวผ่านรายงานของ AFP ว่าพื้นที่เขตการระเบิดนั้นเปิดต่อสาธารณะ แต่ทว่าสามารถเข้าไปถึงได้ด้วยความยากลำบาก ผ่านถนนที่ใกล้สุดก่อนเดินป่าเข้าไปอีกในระยะไม่กี่ชั่วโมง และทางแผนกจัดการฉุกเฉินไอซ์แลนด์ได้กล่าวว่าในเวลานี้ระดับของก๊าซมลพิษยังไม่ถึงระดับที่จะทำให้ประชาชนไม่ปลอดภัย เว้นแต่จะใกล้กับจุดปะทุเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีการพบว่ามีการส่งเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยยามชายฝั่งเข้าไปในพื้นที่ภูเขาไฟเพื่อสำรวจเพิ่มเติมอีกด้วยครับ ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับวันนี้แฟนคลับ TopRank อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และกดเป็นสมาชิกช่อง TopRank เพื่อมาเป็นแฟนคลับของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Sko. Ætlum við að fara að pakka saman og fara eða ætli að reyna einu viðmælandi viðbót eða hvað finnst þér?